ไอ้วนไอ้วนอร่อยหญ่หาเลยเราให้พูกอาหารนะเนี่ยไม่กิ่พูดนทีนี้มองเก่าให้ดูด้วยตัวใหญ่มากเลยไอ้วนไอ้วน เราเปิดประตูนางบิ๊กนี่เนี่ยขมาหน้าพานกันนา้อาหานางก็มากันตลอด นายจะรู้แหล่งอาหารอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเราต้องเลี้ยงไปอัตโนมัตินี่คือเหมือนครอบครัวเราไปในตัว